ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันต่อจากคลิปที่แล้วครับ สิพามาเก็บเห็ดครับ อันนี้ผลงานในกะต่าครับ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับ อันนี้ มาผู้เดียวครับ เบิดแล้ว คือมีหน่อยดอกครับ ไป ทรงคือล่ะครับ สิพาพี่น้องไปย่างหานำกันครับ ไป เห็นอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกงามเลยครับ แม่นบ่อันนั้น บ่แม่นเด้ครับ ในบกครับ อยู่นี่ล่ะ เอาใส่ละ นี่เด้ครับ เด้พอดีงามๆครับ อันนั้นก็งามครับ อันนั้น <laughs> เกิดอยู่ข้างหน้าผาครับ เขามีดอกเดียว ไป ปาดตีนเอากันครับ ดอกเดียวก็เอา งามดีครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ มักบ่ล่ะครับ คลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ คันมักก็กดไลค์ให้เด้อครับ กดไลค์ให้แน่ครับ กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำครับ คันมักอีหลีก็กดติดตามให้พร้อมครับ เป็นกำลังใจให้เด้อ ให้มีแฮงมาย่างหาเห็ดนะครับ เป็นกำลังใจกดติดตามครับ คุ้มค่าเมื่อยนะครับมื้อนี้ ส่ำอาบน้ำนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเอาดอกนั้นครับ ดอกนั้นดอกใหญ่เลยครับ เดี๋ยวโชว์ก่อน มีของดีก็ต้องโชว์ครับ โซ่ครับ โซ่ โซ่เห็ดละโงกเหลืองครับ
ว้าว
มีของดีต้องโซ่ ไว้ครับ ได้เห็ดเพิ่นเริ่มเว้าดูแล้วครับ ไปเอาดอกนั้นไปเฮา ไป เบิ่งเลยครับ บักใหญ่เลย เทิงพุ้นก็มีครับ เอาดอกนี้ก่อนครับ เบิ่งเลยครับ ไง สองครับ หมู่นี้ได้สี่ดอกครับ จุใจคักมื้อนี้เก็บเห็ด ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าๆ ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ แบตเบิดแล้วครับ แบตสิเบิดแล้วครับ บ่แม่นแบตโทรศัพท์เด้ครับ <laughs> แบตคนครับสิเบิดแล้ว เมื่อยแล้วครับ ไปเก็บเอาไข่นี่ก็สิขออนุญาตเด้อครับวันนี้ จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ โอ้โห มีไข่เห็ดนะ แต่สะออนแท้ จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ มื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กัน มักก็กดไลค์ให้แน่ครับ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อม ขอย้ำอีกเทื่อนะครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ <sighs> เนี่ยลืมครับ ลืมโชว์ผลงานครับ มาเบิ่งผลงานครับ มาเบิ่งผลงาน ลืมตัวละ สรุปผลงานครับ เห็นไหม หมู่เห็ดละโงกเหลืองหมู่นี่ที่ได้ตอนนั้นครับ แล้วก็มาได้เห็ดละโงกขาวตื้มกันหลายเติบครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่าย่างมื้อนี้ครับ ตาสะออนบ่ครับ พี่น้องสะออนบ่ครับ ถ้าพี่น้องสะออนก็กดไลค์ให้เด้อครับ ตาสะออนบ่ ดอกงามๆ นี่เห็ดละโงกขาวแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ ไป พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับบัดนี้